กลับมาครับคุณผู้ชมครับนอกจากมีการปั่นข่าวย้ำนะฮะที่จังหวัดตราดแล้วอย่างที่ได้รายงานไปปรากฏว่าวันนี้ที่สระแก้วเราก็จำเป็นที่จะต้องรายงานสถานการณ์ให้กับคณะทูตนานาชาติทั้งหมด สิบเจ็ด ประเทศวันนี้เองเนี่ยพลโทธีรนันท์นันทขว้างท่านเจ้ากรมข่าวทหารบกท่านเป็นผู้แทนจากกองทัพบกนะครับแล้วก็นำคณะฝ่ายทหารต่างประเทศทั้งหมด สิบเจ็ด ประเทศลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วเพื่อให้ดูสถานการณ์ชายแดนโดยเชิญคณะทหารทั้งหมด สิบเจ็ด ประเทศร่วมรับฟังบรรยายที่กองพันทหารราบที่ สิบสอง กรมทหารราบที่ สาม รักษาพระองค์ค่ายสุรสิงหนาถอยู่ที่สระแก้วเพื่อจะสรุปถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชารวมทั้งการบริหารจัดการพื้นที่วันนี้หลักใหญ่ใจความเลยเนี่ยคุณผู้ชมครับการประชุมน่าสนใจมากๆถ้าเราดูภาพการเก็บกู้ระเบิดที่สระแก้วควบคู่กันไปด้วยเพราะวันนี้ทางคณะ ทั้งหมดเลยก็คือทหาร สิบเจ็ด ประเทศเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเป็นทูตทหาร สิบเจ็ด ประเทศเรากำลังอธิบายเลยเรื่องเกี่ยวกับสภาพพื้นที่ข้อเท็จจริงทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะการบรรยายครั้งนี้จุดหนึ่งที่เราเน้นย้ำเลยก็คือเรื่องของการปักเขตแดนและอีกอันหนึ่งคือการกวาดล้างทุ่นระเบิดโดยเฉพาะภาพที่เคยมีการกวาดล้างทุ่นระเบิดหรือเก็บกู้ระเบิดคือมันมีมุมที่น่าสนใจก็คือว่า พื้นที่สระแก้ว
ใช่ค่ะ ก็จะมีการทำการสำรวจพื้นที่หนองยาแก้วสระแก้วนะคะ
เอาที่สระแก้ว
ซึ่งเป็นพื้นที่อ่อนไหว เจ็ดสิบ เมตร ที่เรียกว่าเอ่อ seventy sensitive zone ซึ่งถือว่าเป็นข้อพิพาทในการกำหนดแนวเขตแดน
อ่า สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด อย่างที่คุณผู้ชมทราบแต่ขณะเดียวกันเรื่องการกวาดล้างทุ่นระเบิดไทยยืนยันกับผู้ช่วยทูต สิบเจ็ด ประเทศว่าเราจะกวาดล้างเพื่อสร้างความปลอดภัยทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้คุณผู้ชมครับมันมีภาพหนึ่งเปิดภาพวันที่มีเสียงปืนที่สระแก้วเรื่องการปั่นข่าวอีกเหมือนกันแล้วเขมรการละครตามที่มีการเรียกกันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมช่วงวันนั้นคือ สิบสอง พฤศจิกายนวันที่บอกว่าทางเราเขาโกหกว่าเราเนี่ยไปยิงทหารเขมรตายปรากฏว่าวันนี้ผมก็เพิ่งทราบข้อมูลใหม่เพราะท่านเจ้ากรมเนี่ยกิจการข่าวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ท่านออกมาบอกว่าจริงๆแล้ว คุณผู้ชมฮะวันนั้นเนี่ยที่สระแก้วเนี่ยข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันมีคำตอบว่าฝั่งเขมรยิงสามร้อยนัดนะฮะ อันเนี้ยเรากำลังแจงให้คณะผู้ช่วยทูตทหารฟังว่ามีการยิงสามร้อยนัดแล้วขณะเดียวกันเนี่ยยังมีการยิงอีกรอบบ่ายรอบบ่ายเนี่ยมีการยิงอีกห้านัดภาพบังเกอร์ของเราที่เสียหายเปิดขึ้นมาให้ดูหน่อยสิฮะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคณะผู้สังเกตการเนี่ยก็เคยไปดูมาแล้วส่วนวันนี้เป็นทางด้านผู้ช่วยทูตทหาร สิบเจ็ด ประเทศ เราก็เลยบอกว่าความเป็นจริงเพื่อให้คณะทูตทั้งหมดได้รับฟังเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นั่นคือกระสุนมีการยิงทั้งหมดสามร้อยนัดขณะเดียวกันเนี่ยเรามีหลักฐานก็คือความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเรากำลังบอกทั้งหมดนี้คือการละเมิดข้อตกตกลงหยุดยิง
ใช่ค่ะ เป็นการละเมิดเลยนะคะ จากที่ประชุม จี บี ซี ที่เคยมีกันไว้ตอนวันที่ เจ็ด สิงหาคม เหตุการณ์นี้มันสะท้อนถึงการกระทำโดยเจตนาของฝ่ายกัมพูชาที่บ่อนทำลายสันติภาพ นี่ก็เป็นคำชี้แจงอธิบายต่อบรรดาทูตทั้งหมดนะคะ ทีนี้ภายหลังการรับฟังบรรยายสรุปเสร็จสิ้น ทางคณะก็จะลงพื้นที่ไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ไปกันที่ด่านพรมแดนคลองลึกอรัญญประเทศ นี่คือจุดแรกที่ฟังการบรรยายทั้งหมดก่อนในภาพรวม
อันนี้คือฟังภาพรวมว่าสามร้อยนัด
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นที่สระแก้วนี่ฮะเพราะฉะนั้นอันนี้น่าสนใจมากถือเป็นการเปิดข้อมูลเพราะวันนั้นเราบอกว่ายิงกันประมาณห้านัดหกนัดปรากฏว่าในวงประชุมเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันยิงฝั่งมันก่อนสามร้อยนัดนะฮะตามที่วันนี้มีการแถลงให้กับคณะทูตฟัง
ค่ะ
แล้วมีการระบุด้วยว่าโดยเราเองเนี่ยตอนที่เขายิงมาคุณผู้ชมครับตรงจุดนี้คือหน่วยเฉพาะกิจที่สิบสองประจำการอยู่เห็นบอกว่าเราไม่ได้ยิงยั่วยุด้วยจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับคือเขมรจะเป็นฝ่ายยั่วยุเราสามร้อยนัด
ค่ะ
และฝ่ายไทยได้ยิงเตือนตามกฎการปะทะเพื่อลดระดับสถานการณ์และกัมพูชาก็ยิงต่ออีกสิบนาทีก่อนจะหยุดยิงตอน สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีโดยไม่มีทหารไทยได้รับบาดเจ็บแต่ฐานของเราได้รับความเสียหายและ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกัมพูชายิงอีกห้านัดมายังจุดเดิมครั้งนี้แหละเรากำลังฟ้องทางด้านผู้ช่วยทูตสิบเจ็ดประเทศการยิงละลอกที่สามคือการจงใจจะสร้างความสูญเสียแต่ละลอกที่สามเราไม่ตอบโต้กลับ นี่เป็นข้อมูลซึ่งเราก็เพิ่งได้ทราบพร้อมกันในวงประชุมว่าเขมรมันยิงสามร้อยนัดเพื่อหวังจะให้เราซัดมันเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันวันนี้หลังจากนั้นอาเปลี่ยนภาพหน่อยสิฮะพอประชุมกันเสร็จสับเรียบร้อยการประชุมสถานการณ์เนี่ยเห็นบอกว่าหลังจากนั้นจิตดี
ค่ะ
เห็นบอกว่าพอประชุมเสร็จเนี่ยก็จะลงพื้นที่ไปยังทางด้านของด่านพรมแดนคลองลึกอรัญญประเทศถูกไหมฮะเพราะเรากำลังจะเดินหน้าแก้เรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ แก้ปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยนะคะ
นี่ ขณะเดียวกันเนี่ยการประชุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทูตฝ่ายทหารจากฝรั่งเศสได้มีการสอบถามด้วยใช่ไหมจิตดี
ค่ะ มีหลากหลายประเด็นนะคะ ที่ทูตนานาชาติหลากหลายประเทศค่ะ ที่สอบถามไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการอพยพ เป็นการถามจากทูตฝรั่งเศสนะคะ คุณผู้ชม
โดยมีการถามกองกำลังบูรพาถึงมาตรการและ คำแนะนำให้กับพลเรือนที่อาศัยตามแนวชายแดนเราจะมีระยะปลอดภัยอย่างไรจากเส้นเขตแดนในกรณีเกิดสถานการณ์ตึงเครียดทางกองกำลังบูรพาโดยฝ่ายกิจการพลเรือนท่านก็ได้ชี้แจงไปว่ากองทัพบกได้ร่วมกับจังหวัดสระแก้วดำเนินการซักซ้อมแผนอพยพเป็นประจำทุกปีและเรามีการปรับปรุงแผนอย่างต่อเนื่องตลอด สิบ ปี ส่วนพื้นที่ปลอดภัยเราได้เตรียมให้กับชาวบ้านจุดระยะปลอดภัยเนี่ยห่างจากชายแดนเนี่ยกว่า ห้าสิบ กิโล เพราะฉะนั้นนี่คือคำอธิบายเดี๋ยวจะมีเสียงบรรยากาศทูตทหารถามตอบเรื่องการอพยพคนนะฮะขอฟังช่วงนี้หน่อยอันนี้ก็น่าสนใจ
We would ask them to stay more than two kilometers on the border or
การกำหนดที่อยู่อาศัย ว่าจะต้องอยู่ตรงไหนถึงปลอดภัยระยะทางเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยจากบริเวณ เส้นเขตแดนครับมีเรามีตรงนี้ แนะนำให้ชาวบ้านไหมครับ
ใช้ร่วมกับจังหวัดสระแก้วทำการซักซ้อมแผนอพยพประชาชนเป็นประจำทุกปี เพราะฉะนั้นแผนเนี่ยจะถูกพัฒนามาโดยตลอดเป็นระยะเวลาอย่างน้อยสิบปี พื้นที่พักพิงชั่วคราวที่ปลอดภัยสำหรับประชาชน จังหวัดสระแก้วจะได้กำหนดตอนปัจจุบันเนี่ยกำหนดไว้แล้ว รองรับประชาชนเพียงพอที่จะทำการอพยพซึ่งมีระยะห่างอย่างน้อย ห้าสิบ กิโลเมตรจากแนวชายแดนครับ
เตือนบ้างไหมหรือแค่แนะนำไหมว่าเราจะอยู่ห่างจากแนวอย่างไรบ้าง
ใน ที่ในหมู่บ้านชายแดนจะมีหลุมหลบภัย
คือ
เหตุการณ์เฉพาะหน้าคือชาวบ้านก็จะเข้าหลุมหลบภัยก่อน
ใน คือในเรื่องของการให้คำแนะนำว่าควรจะอยู่ห่างจากระยะแนวชายแดนเท่าไหร่ก็ จริงแล้วมันไม่มีครับพี่เพราะว่าในเรื่องของการปฏิบัติจริงๆชาวบ้านเขาก็อยู่ตามตามสภาพ
คุณผู้ชมครับนี่คือการอธิบายเรื่องแผนอพยพนะฮะผมเอาสั้นๆก็แล้วกันหลังจากนั้นคณะ ผู้ช่วยทูตทหารก็ถามเรื่องการปักเขตแดนล่ะครับคุณผู้ชมฮะโดยเห็นบอกว่าการคุยกันเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันกับกัมพูชาจำได้ใช่ไหมครับใช้เวลา
ค่ะ
เจ็ดชั่วโมงสิบห้านาทีซึ่งวันนี้เองเนี่ยทางท่านรองผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาพันเอกบัญชาชาญฉลาดท่านก็ได้มีการอธิบายกับทางฝั่งของผู้ช่วยทูตทหาร สิบเจ็ด ประเทศโดยอธิบายเรื่องของการปักเขตแดนต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยเมื่อวานนี้คุยกันเนี่ยราบรื่นแต่ช่วงท้ายฝ่ายกัมพูชาขอเพิ่มวาระใหม่คือขอการรังวัดพื้นที่ที่มีประชาชนกัมพูชาบางส่วนรุกล้ำเข้ามาในฝั่งไทยซึ่งอันเนี้ยไทยบอกมันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงเรื่องการปักหมุดและอยู่นอกรอบการเจรจาฝ่ายไทยเนี่ยก็ต้องหารือกับทางหน่วยเหนือก็คือทางผู้บังคับบัญชาซะก่อนเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้มันก็เลยทำให้การประชุมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกินเวลาและเราเองก็ได้มีการอธิบายเนี่ยนะฮะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ทั้งไทยกับกัมพูชาเองเราจะร่วมบินโดรนสำรวจภาพถ่ายทางอากาศโดยเราจะใช้ระยะเวลา ห้า วันในการที่จะดูสถานที่และเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาตามหลักเขตแดนที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด และเมื่อบินโดรนเสร็จหลังจากนั้นจะมีเฟสแรกก็คือเริ่มกำหนดหมุดเขตแดน โดยจะมีเวลาต้องทำ หกสิบ วัน เดี๋ยวลองฟังเสียงคำอธิบายความที่ผู้ช่วยทูตทหารก็สงสัยว่าทำไมเมื่อวานคุยกันนานจัง และเราจะปักเขตแดนขีดกรอบเท่าไหร่ เราก็เลยบอก หกสิบ วัน เดี๋ยวฟังเสียงทางด้านของพันเอกบัญชาชาญฉลาดนะฮะชี้แจงผู้ช่วยทูตตรงนี้ฮะ
ทุกระยะ ห้าสิบ เมตรครับตั้งแต่หลักเขตที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด โดยปฏิบัติร่วมกันทั้งสองประเทศ ซึ่งกำหนดให้เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา กำหนดวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยได้ขอเลื่อน ให้เริ่มในวันที่ สิบแปด ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างทีมไทยแล้วก็ทีมกัมพูชาเพื่อตกลงร่วมกันเกี่ยวกับวิธีการดำเนินการในรายละเอียดในระดับผู้ปฏิบัติ ซึ่งผลการประชุมในช่วงแรกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับสามารถทำงานร่วมกันได้ครับ แต่ในช่วงท้ายของการประชุมเนี่ยทางฝ่ายกัมพูชาก็ขอที่จะทำการรังวัดที่ดินที่ทางประชาชนของกัมพูชาเนี่ยลุกล้ำเข้ามาทางฝั่งไทยซึ่งอยู่นอกเหนือข้อตกลงแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกระบวนการของการปักหมุดชั่วคราวซึ่งทางเราก็ได้ปรึกษาหารือกับทางหน่วยเหนือแล้ว ก็แจ้งว่าไม่ยินยอม ให้ทำได้เพียงแต่การปักหมุดชั่วคราวก่อนในขั้นตอนนี้ ส่วนเรื่องที่ขอเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยขอให้เป็นกระบวนการการตกลงร่วมกันต่อไป ทางฝ่ายกัมพูชาก็มีท่าทีไม่พอใจ แล้วก็มีท่าทีจะไม่ยอมร่วมทำการปักหมุดชั่วคราวดังกล่าวครับก็ใช้เวลาเจรจาต่อรองกันอยู่พอสมควรครับก็ประมาณ หกชั่วโมงนะจนกระทั่งฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยินยอมในที่สุด ทางเราก็ไม่ทราบวัตถุประสงค์ซ่อนเร้นนะครับที่เขาต้องการ สุดท้ายการร่วมปักหมุดชั่วคราวก็จะเริ่มในวันนี้เป็นวันแรกนะครับโดยเริ่มจากการบินโดรนเพื่อถ่ายภาพทางอากาศตามขั้นตอนของทางแม่กองสนามครับซึ่งการดำเนินการเนี่ยก็จะทำตั้งแต่หลักหลักเขตที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสาม ก่อนเป็นช่วงที่หนึ่งมีระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร โดยโดรนเนี่ยใช้ระยะเวลาห้า
ฮะหลังจากนั้นกลับมาตรงนี้เลยฮะประเด็นก็คือพอวันนี้เราฟังบรรยายเสร็จสรรพเราก็เลยรู้ว่าอ๋อวันที่สิบสองพฤศจิกเขายิงมาสามร้อยกว่านัดและเมื่อวานนี้ที่คุยกันเจ็ดชั่วโมงกว่าเพราะไอ้ที่ลุกล้ำเขมรจะขอปักหมุดด้วยเราก็ยอมไม่ได้สิฮะเพราะไอ้ที่ลุกล้ำกันมาเนี่ยคุณผู้ชมเคยเห็นใช่ไหมไอ้ตรงรถหนามแล้วมีชุมชนเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยเราบอกเป็นของเราเราจะต้องเอาตรงนี้กลับคืนแต่เขมรดูเหมือนกับว่าอยากจะให้เอาตรงเนี้ยที่มันกำลังลุกล้ำร่วมการพิจารณาปักหมุดด้วยเราก็เลยบอกไม่ได้ล่าสุดวันนี้หลังจากคุยในห้องประชุมเสร็จเขาลงพื้นที่เลยอ่ะไปดูภาพลงพื้นที่หน่อยไปลงที่ไหน
ค่ะ ไป ค่ะไปที่ด่านพรมแดนคลองลึกอำเภออรัญญประเทศนะคะจังหวัดสระแก้วเหมือนกันคุณผู้ชมเพื่อที่ไปดูปฏิบัติการการแคบแก้ปัญหาสแกมเมอร์ซึ่งกองกำลังบุรพาค่ะก็พาเจ้าหน้าที่มาอธิบายนะคะในจุดที่ตั้งของสแกมเมอร์ของฝั่งกัมพูชาว่าทางจังหวัดบันเตียเมียนเจยมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด จุดโดยเฉพาะปอยเปตนะคะซึ่งพบว่ามันมีตึก สิบ จุดและก็ตรวจพบเพิ่มอีก สอง จุดนะคะก็ทำชาร์ตบรรยายเลยค่ะว่า ฝั่งบ้านเขามีอะไรบ้าง
นี่ฮะ คือก็เข้าใจว่าอันนี้เขาแฉได้
ใช่ค่ะ
ว่ากำลังจะบอกว่าศึกมีภาพนี้ป่ะทีมงานภาพนี้สำคัญที่พี่ๆทหารไทยกำลังบอกลังสแกมเมอร์ซึ่งมันติดอยู่กับสระแก้วคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมที่ไทยเราบางทีจะหนีออกไปเนี่ยทุกวันเนี่ยหรือบางทีเนี่ยที่โดนเขมรเนี่ยเขาสแกนหน้าจนกระทั่งบัญชีตายแล้วเนี่ยแล้วเขาผลักส่งกลับมาเนี่ยคือมันจะไปซ่อนกันอยู่ที่รังสแกมเมอร์แล้วเป็นยังไงจิตดีเล่าหน่อยดิ
ค่ะ ใช่ พูดง่ายๆคือตอนนี้นะคะกองกำลังบูรพาของเรากำลังอธิบายบรรดาทูตสิบแปดประเทศเนี่ยนะคะให้ฟังว่าเนี่ยนะทางฝั่งกัมพูชามันมีจุดสแกมเมอร์เนี่ยยี่สิบเจ็ด
เออ นี่
จุดไม่ว่าจะเป็นปอยเปตหรือที่บันเตียเมียนเจยนะคะ
อ่านี่นี่นี่ภาพนี้ที่ถ่ายมาเอาขึ้นเต็มจอเลยแล้วเขาจะบอกจุดอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือคุณผู้ชมฮะไอ้ตึกพวกนี้ถ้าใครจำพี่เบิร์ด ไอ เอ็ม เอฟ ได้พี่เบิร์ด ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเป็นคนปักหมุดด้วยนะฮะแล้วจะดูว่าคนไทยเราเนี่ยเราถูกขังอยู่ที่ไหนแสดงว่าอันนี้เปิดผังรังสแกมเมอร์ในกัมพูชา ให้คณะทูตเนี่ยได้ดูถูกไหมฮะ
ค่ะ
นี่ และยังไงต่อ
ค่ะเขาก็บอกเลยนะคะว่าเป็นตึกไหนรู้ชื่อหมดทุกตึกเลยคุณผู้ชมและแต่ละจุดมีคนไทยและต่างชาติที่ข้ามไปทำงานอยู่ประมาณสามสิบคนต่อสถานที่
น่าสนใจตอนที่เราเปิดผังรังสแกมเมอร์นะครับให้คณะทูตดูเนี่ยปรากฏว่าทูตสหรัฐถามว่านี่คือปัญหาใหญ่มากระดับนานาชาติและระดับโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยแต่กำลังรวมถึงพลเมืองสหรัฐด้วยการแก้ปัญหาตัดไฟตัดเน็ตแล้วมีมาตรการอื่นหรือไม่สหรัฐบอกเลยว่าอยากได้ความร่วมมือจากสหรัฐไหมเออนี่
อืม
พูดอย่างนี้บ้างก็ได้เนี่ยนะฮะ
อืม
นี่เพราะฉะนั้นนี่คือการฉายผังรังสแกมเมอร์ให้สหรัฐดู
ค่ะ
สหรัฐก็คงรู้ว่าอุ๊ยอันนี้มันไม่ใช่เรื่องประเทศแล้วเนี่ยสหรัฐเลยบอกมันคือเรื่องระดับโลกกองกำลังบูรพาก็เลยบอกว่าเราได้มีการประสานกับกัมพูชาด้วยให้เขาไปปราบรังสแกมเมอร์อย่างจริงจังและได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านคนที่จะข้ามไปว่านี่คือการหลอกลวงนะผิดกฎหมายนะกัมพูชาเองเนี่ยกลับปฏิเสธว่าประเทศเขาไม่พบสแกมเมอร์ คุณผู้ชมฮะไทยเราก็เจ๋งเมื่อสหรัฐอยากรู้ว่านี่คือเรื่องใหญ่ระดับโลกเราก็ฟ้องสหรัฐเลยว่าเราบอกเขาแล้วนะแต่สุดท้ายน่ะสหรัฐท่านรู้ไหมถ้าเป็นแบบประชาชนคุยกันสหรัฐท่านรู้ไหมเขมรมันตอบเรากลับมาว่ามันไม่พบสแกมเมอร์และสหรัฐครับช่วยดูแผนผังขวามือนะครับขวามือนี่คือลังครับนี่
อืม อืม
เราก็เด็ดพอสมควรนี่มีเสียงด้วยนะฮะเมื่อสหรัฐตกใจลังสแกมเมอร์เราก็เลยบอกสหรัฐไปเลยว่าก็เขมรเขาบอกแล้วไงครับว่าเขาไม่พบอ่ะมีเสียงหน่อยตอนทหารไทยรายงานคณะทูต
ค่ะ
กัมพูชาจังหวัดบันเตียเมียนเจยครับมีจุดสแกมเมอร์ทั้งหมดที่ตรวจสอบแล้วนะครับยี่สิบเจ็ดจุดครับ ครับปัจจุบันท่านคณะได้ยืนอยู่ที่ฝั่งอยู่อยู่ที่บริเวณนี้ครับก็คือบริเวณฝั่งตรงข้ามฝั่งปอยเปตนะครับซึ่งอาจจะมีพื้นที่จุดสแกมเมอร์ที่ตรวจสอบได้ในขั้นต้นทั้งหมด สิบ สิบที่ที่ตรวจสอบยืนยันว่าสิบครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมอีกสองอีกสองจุดครับ จุดแรกนะครับที่ตรวจพบนะครับก็คืออาจจะเป็นพื้นที่นะ ตึกสิบแปดชั้นนะครับบริเวณนี้นะครับตึกสิบแปดชั้นนะครับนี่คือจุดแรกนะครับ พื้นที่ภูริคาสิโนรีสอร์ทครับจุดต่อมาครับคือ เป็นหมู่บ้านครับหมู่บ้าน ชื่อหมู่บ้าน ซานโฮครับและจุดต่อมาครับจะเป็นบริเวณลึกเข้าไปครับจะอยู่บริเวณเขาเรียกว่าตึกหกชั้นและสามชั้นนะครับอยู่ที่บริเวณทางทิศเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ที่ลึกที่สุดครับจุดต่อมาครับ จะเป็นจุดเขาเรียกว่าตึกแปดชั้น อยู่กับจุดตึกแปดชั้นบริเวณนี้ครับจะอยู่ปีกซ้ายสุดของปอยเปตครับครับจุดต่อมาคือไฮโซโฮเทลครับ แล้วก็จุดสุดท้าย
คืออย่างน้อยๆสหรัฐเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยนะฮะแล้วตกใจไปเรียบร้อยแล้วเอาเรากลับมาตรงนี้วันนี้คุณผู้ชมครับอันนี้คือการฟ้องกับคณะผู้ช่วยทูตทหารเพื่อให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นล่าสุดวันนี้เรื่องการปักหมุดแดนเขตแดน สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด วันนี้เขมรก็ขอบินโดรนเราก็เอาได้ถ้าจะบินโดรนคือคำถามคือทำไมเราไม่เปิดดาวเทียม ล่าสุดเนี่ยเขมรก็คงอยากจะสำรวจแบบระยะใกล้ๆตกลงกันบินโดรนคือห้าวันนะครับอ่ะเปิดบรรยากาศซิวันนี้เรื่องบินโดรนตอนเก้าโมง
ค่ะตอนเก้าโมงนะคะฝ่ายความมั่นคงรายงานค่ะว่าชุดสำรวจปักหมุดชั่วคราวฝ่ายกัมพูชาเดินทางมาร่วมบินโดรนเพื่อวางภาพถ่ายทางอากาศนำไปสู่การเดินสำรวจร่วมปักหมุดชั่วคราวนะคะตามเส้นทั้งสองประเทศอ้างสิทธิ์ค่ะซึ่งวันนี้คณะทูตฝ่ายทหารต่างประเทศสิบเจ็ดประเทศด้วยกันก็ลงพื้นที่มาร่วมติดตามแต่นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมก็ไปเฉพาะแค่สำรวจแค่จุดเขตที่สี่สิบสองที่บ้านหนองยาแก้ว
คือ เป็นจุดเริ่มต้น สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด ถ้าใครติดตามกันมาอย่างที่บอกนะครับเขาจะมีแต่ละเฟสเพราะว่าเมื่อปักหมุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะนำมาสู่การตกลงเรื่องเส้นเขตแดนว่าตรงไหนอะไรยังไงแล้วมันตรงกันไหมเราก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าเขาอยากจะบินโดรนเราก็ให้เขาบินโดรนแล้ววันนี้เนี่ยเราก็เอาคณะผู้ช่วยทูตทหารเนี่ยร่วมสังเกตการแต่เห็นบอกว่าเดี๋ยวลองเปิดภาพตอนที่คณะผู้ช่วยทูตทหารลงมาดูหน่อยและคุณวีระสมความคิด
ค่ะ
อ๋อวันนี้มันวันกำหนดที่คุณวีระบอกว่า
จะเข้าร่วม
อยากจะขอเข้าร่วม
ใช่ค่ะ
การสังเกตการบินโดรนปรากฏทหารเขาให้เข้าไม่ได้นะฮะเพราะอย่างที่บอกกัมพูชาไม่ยอมครับคือมุมหนึ่งอ่ะผมก็เข้าใจได้มันคือเรื่องความมั่นคงอยู่ๆจะไปเอาพลเรือนมาเนี่ยอย่างคุณวีระก็เคยโดนจับถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
แล้วจะมาขอสังเกตการก็เลยไม่ได้ล่าสุดอ่ะเปิดภาพคุณวีระสมความคิดขึ้นมาประกอบหน่อยครับ ปรากฏว่าวันนี้ทางด้านของคุณวีระเองก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์บอกถึงแม้จะไปเข้าร่วมการบินโดรนดูเรื่องการปักหลักเขตหมุดไม่ได้แต่ตัวเองเนี่ยให้ดูแบบวิดีโอคอลแบบเรียลไทม์ใช่ไหม
ค่ะเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ดูผ่านวิดีโอคอลแบบเรียลไทม์นะคะแต่ไม่ได้ดูด้วยตาตัวเองซึ่งเจ้าหน้าที่เขาอ้างเรื่องความปลอดภัยค่ะดังนั้นตัวเองก็เลยข้อเสนอนะคะบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมเจ้าหน้าที่งั้นผมไปคนนึงแล้วก็กัมพูชาพลเรือนอีกคนนึงไหมล่ะแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่อนุญาตค่ะ
อืม นี่
ยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังจากที่ตอนแรกเจ้าหน้าที่รับปากเอาไว้ว่าจะให้ผมเข้าไปแต่สุดท้ายก็ไม่ให้เข้าไปนะคะและมองว่าไอ้ตอนนี้นะคะ จะปักยังไงจะถ่ายภาพทางอากาศยังไงเรื่องนี้ก็ไม่จบมันเป็นเพียงแค่การซื้อเวลา
นี่เพราะว่าต่างคนต่างบินและสมมติเราบินแล้วเรายึดตรงนี้เอาเขมรไม่ยึดตามอ่ะเพราะเขมรมันก็จะบินของมันเหมือนกันเอาก็ถูกของคุณวีระคือเมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่องที่ว่าเราเคยวางเกณฑ์ว่าเราจะปักหมุดนะเขมรขอพื้นที่ลุกล้ำอีกเหมือนกับจะขอเข้าไปสำรวจตรงนี้เพื่อจะเป็นของเขาหรือไม่คือเราก็เลยบอกไม่ได้เพราะอันนี้มันนอกเหนือก่อนหน้านี้ที่เจรจากันมาส่วนวันนี้คุณวีระก็เลยสะท้อนว่าและต่างคนต่างบินแล้วสุดท้ายข้อตกลงคืออะไรสุดท้ายแล้วมันก็จะตีเส้นคนละเส้นอยู่ดีแล้วก็กลับไปเหมือนเดิมคือตกลงไม่ได้ฟังเสียงคุณวีระสมความคิดหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเหตุผลเนี่ยนะครับทางกองทัพเนี่ยเขาก็ อ้างว่า เพื่อความไม่ปลอดภัยเนี่ยประการที่หนึ่งนะ เพราะว่าตลอดแนวที่มีการ ดำเนินการเนี่ยนะครับมันก็จะมีกำลังของทั้งสองฝ่าย นะครับที่ต้องคอยคุ้มกันนะทั้งสองฝ่ายนะก็คือติดอาวุธทั้งสองฝ่าย แล้วก็ข้อที่สอง เขมรไม่อนุญาตให้ผมเนี่ยเข้าไปเดิน นะ เพราะว่าถ้า ประเทศไทยทหารไทยเนี่ยยอมให้ผมเข้าไปเดินกับคณะที่ทำการสำรวจเนี่ย เขมรมันก็จะเอาคนของมันเข้ามา บ้าง นะก็เกรงว่าเดี๋ยวก็จะเกิดการกระทบกระทั่งแล้วก็ไปทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย มันมีปัญหา ผมก็เลยต้องถามอีกคำถามหนึ่งว่าหมายความว่าตลอดการทำงานเนี่ย แม้แต่ในวันที่มีการ นะครับเดินสำรวจแล้วก็เพื่อปักหมุดเนี่ย ยังไงพวกผมก็เข้าไม่ได้ใช่ไหม ทางกองกำลังก็บอกว่าใช่ นะครับเพราะว่าถ้าผมเข้าไปหนึ่งเรื่องความ ไม่ปลอดภัยแล้วสอง เรื่องที่เขมรมันจะเอาไปอ้างไงว่าเอาประเทศไทยให้ประชาชนเข้าไปสังเกตการได้ก็ต้องให้
เพราะฉะนั้นกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมครับอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องปักหมุดนะฮะคุณวีระสมความคิดเข้าไม่ได้กลับมาตรงจุดนี้ครับคุณผู้ชมฮะเอ่อวันนี้มันมีเรื่องหนึ่งก็คือเอาเรื่องสระแก้วให้จบหน่อยล่าสุดเนี่ยตามคำสั่งของท่านผบตรพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีการสั่งการให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตัด เขาเรียกว่าแท็กสายสัญญาณสามจุดถูกไหมฮะเพื่อจะเป็นการควบคุมเรื่องเกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์พูดง่ายๆคือปฏิบัติการล้มสัญญาณชายแดนตัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติเห็นบอกวันนี้โอ้โหสายแบบ เยอะมากนี่ฮะ และที่ผ่านมาทำอะไรกันหรือนี่ล่าสุดวันนี้ปฏิบัติการนะฮะก็ต้องเรียกว่าเป็นล้มเสาสัญญาณชายแดนเห็นบอกว่ามีจุดที่หนึ่งหลังสถานีรถไฟด่านพรมแดนบ้านคลองลึกเห็นบอกตัดสายสัญญาณหลักยี่สิบแปดเส้นนี่ฮะ คุณผู้ชมครับและจุดที่สองลานจอดรถโกลเด้นเกตด่านพรมแดนคลองเส้น จุดที่สามจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาตัดสายสัญญาณสามเส้นซึ่งทางตำรวจสระแก้วประสานบริษัทผู้ถือครองสัญญาณที่ยังไม่ดำเนินการให้เข้ามาดำเนินการมาตรการเดียวกันเร็วที่สุดเห็นบอกตอนนี้ยังเหลืออีกสองเจ้า คำถามคืออ้าวแล้วที่ผ่านมาทำไมปล่อยไว้ตั้งนานฮะเนี่ย เห็นบอกว่าโดยเฉพาะจุดที่สามมันก็อยู่ตรงจุดผ่านแดนสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาเลยนี่ปฏิบัติการล้มเสาสัญญาณของแก๊งสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นี่ฮะอ่าอันนี้บอกว่าตัดแล้ว
ค่ะ
นี่ครับ อ่ะก็ถือว่าอ่ะไม่เป็นไรอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าถ้าทำได้จริงมันก็ดีคนไทยจะได้ไม่ต้องโดนหลอกอีกแต่ที่แน่ๆก็คือยังมีคนไทยแห่ออกจากสระแก้วนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์